ใหม่นะคะ ก็วันนี้ส้มนะคะ คนเดิมเหมือนเดิมนะคะ สวยเหมือนเดิม เอ้ยที่จริงค่ะ เออหน้าบางกว่าเดิมนะคะ ดูตัวนี้ ค่ะก็วันนี้ทำทาเล็บสีออกแบบเปลือกมังคุดนะ ในกล้องอาจจะดูดำนะ แต่แบบจริงๆมันแบบผีๆแบบแวมไพร์หน่อยอะเออไม่ต้องตกใจบ้านกูรกนะคะ ไม่ต้องไปมองมองหน้ากูพอแล้ว ค่ะก็ <laughs> ส้มไปซื้อไอเนี่ยแม็กสีใหม่มาที่จะมาไว้ทำ smoky eye ซึ่งวันนี้ก็แต่งมานะคะ แต่ว่ามันจะออกแบบไม่ดำมาก มันจะมี glitter แบบสีชมพูอะนะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย อันนี้คือรอยที่จุ่มไปแล้วนะ คือคือมันเข้ากับเล็บกูไงใช่ไหมเออ ก็มันเป็นลุคนี้แต่งดู อาจจะดูแบบธรรมดาธรรมดานะ อันนี้แต่งเล่นๆเมื่อกี้ก็เลยแบบอยากอัดวิดีโอไว้เฉยๆ ซึ่งจะเห็นว่าหน้าแก้มไม่มีสีใช่ไหมแต่ว่ากล้องมันหลอกลวงมากที่จริงมันแดงแบบแดงมากๆอะ่ะ แต่ว่าคือบางทีแก้มเราใช่ไหมทาทาไปอะ่ะ แบบถึงถึงจะทาเยอะยังไง แต่ว่ามันก็นะ เดี๋ยวมันก็หลุดออกไป เราก็ต้องทาเยอะๆไว้ก่อนใช่ไหมบางคนเข้าใจถูกแล้ว แล้วก็ อะไรล่ะ อ๋อ ไอสีที่ส้มใช้ทาวันนี้นะปะเซนต์เจอร์เมนผสมไฟเกอร์โทน สีที่โอเม แบบใช้แล้วคนแบบไปหาทางเคาน์เตอร์เขาไม่มีกันเลยเขาไม่มีขายกันเลยอะขอโทษกูซื้อมาตั้งนานแล้วจ้า ก็เอามาใช้ก่อนผสมกันเล่นนะ เนี่ยจะให้ดู อันนี้เซนต์เจอร์เมน สีชมพูแบบเหี้ยๆไม่ใช่เหี้ยสิ ก็คือแบบมันชมพูแบบตอแหลอะเออ แล้วก็ <laughs> อันนี้เป็นสีส้มแบบ เนี่ย อย่างนี้นะผสมกันมันด้วยสีเนี่ย ก็อาจจะดูแบบ ไงล่ะ มันหวานอมๆเปรี้ยวๆแบบ ดูเซ็กซี่นิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> ค่ะก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย